ฮิปโป Channel สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องนีนะครับ น้อง Tuscany 150 นะครับ ก็ใช้งานมาประมาณเกือบ 900 โลแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเข้าศูนย์ละ ทีนี้อยากจะพูดถึงปัญหาที่พบเจอนะครับ เอาจริงๆก็ไม่อยากเรียกว่าปัญหาหรอก มันเป็นอาจจะเป็นด้วยการออกแบบนะครับ หรือว่าเขาดีไซน์มาแบบนั้นนะครับทำให้เราเป็นคนใช้งานเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมาดูว่าจะเกิดปัญหาในอนาคตหรือเปล่านะครับ เอาจริงๆเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ผมบอกเลยว่าแต่ละยี่ห้อเขาจะมีปัญหาเฉพาะตัวอาการของแต่ละรุ่นนะครับของเขาอย่างที่ผมขี่มาก่อนไอ้พวก2คันนี้นะครับ 2-3 คันเนี้ยอย่างไทอัมก็แผ่นชาร์จ อาการเฉพาะตัวแหละแผ่นชาร์จเขาปลั๊กเขาไหม้นะครับ จนต้องย้ายแผ่นชาร์จหนี ใครขี่T100ก็น่าจะรู้กันนะครับ แต่อย่างตัวน้องนีนะครับ หรือว่า Tuscany เนี่ยหรือ Tuscany เนี่ยที่เจอกันนะครับ อันแรกเลยก็จะเป็นตัวเบาะนะครับ อันนี้น่าเจอทุกคนเนาะเบาะด้วยเขาออกแบบมาค่อนข้างจะบาง แล้วผมน้ำหนักเยอะ ผมรู้เลยว่าผมโดนแน่ๆนะครับ พอเปิดมาปุ๊บ เห็นไหมของผมแตกเลยนะ นี่ ใช้คำว่าแตกเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปเคลมยังไง คือเข้าใจแหละว่าเคลมแล้วเปลี่ยนให้ แต่เปลี่ยนปุ๊บยังไงก็ต้องแตกอยู่ดี ก็เลยช่างมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะว่าอีกทีหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งคือเขาไม่มีกระเป๋า ไม่มีที่เก็บของนะครับ ไม่มีช่องเก็บของ อันนี้อาจจะไม่ได้มองเป็นปัญหานะ เป็นดีไซน์มากกว่า อันที่สองนะครับ ก็ต้องผมใช้วิธีเอากระเป๋าเนี่ย มาห้อยเอานะครับกรณีถ้าเกิดต้องการชาร์จแบตมาก่อน เพราะตัวชาร์จแบตอยู่นี่นะ หรือวิธีแก้อีกอันหนึ่งก็คือเอาไปติดพวกนี้ก็ได้ อย่างติดที่จับมือถืออย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็แก้ปัญหาอีกอันหนึ่งนึกภาพผมจะชาร์จมือถือนะครับ เราจะชาร์จแบตนะ แต่ที่ชาร์จอยู่นี่ แล้วไม่มีที่เก็บของโทรศัพท์คุณจะห้อยไว้ที่ไหน ก็มีที่ชาร์จแต่ไม่มีที่เก็บ ก็อาจจะเอากระเป๋ามาห้อยนะครับ ผมมาห้อยตรงนี้ หรือติดมือจับมือถือก็ได้ก็จบนะครับ อันที่ต้องมาก้มดูกันนะครับ น่าจะรู้กันแล้วล่ะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวสายยางตัวนั้นนะตัวนั้นนะครับ ตัวเนี้ยมีโอกาสนะครับ ถ้ามันยาว มันจะมาโดนกับวงล้อตรงนี้นะครับทำให้ล้อสีหลุดนะครับ ก็ต้องเอาคีมมาหนีบหลบนะครับ ตรงนี้ของผมเช็คละมันห่างไม่ต้องแก้ หรือถ้าอยากสบายใจเดี๋ยวค่อยแก้ทีเดียว เดี๋ยวจะไปขอให้ช่างศูนย์ตอนเช็คพันโลนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่จุดที่3นะครับ ส่วนจุดที่4 เพิ่งเห็นเลย แล้วก็รถผมก็มีอาการด้วยกำลังจะแกะวันนี้แหละ แล้วผมเลยนึกขึ้นได้ก็เลยอยากถ่ายวิดีโอทีเดียว สังเกตหักคอนะ ได้ยินเสียงไหม สายเบรก เนี่ยได้ไหมฮะ ได้ยินไหมฮะ ดังแต๊ก มันเกิดมาจากชุดสายเบรกข้างในนะครับ ตรงเนี้ย มันขัดกันหน่อยนึง อาจจะต้องแกะหน้าตัวนี้ออกมา แล้วก็ตัว cable tie ต้องรัดนะครับ อันนี้คือจุดที่ 4 จุดที่ 5 ไอ้ที่ร้องอีกแล้วเนี่ย คือถ้ากุญแจอยู่ใกล้รถ เขาจะร้องเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอากุญแจอยู่ใกล้รถเนี่ย แล้วเดินไปเดินมายังไงเขาก็จะดัง อาจจะถอดปลั๊กออกไปเลยก็ได้ หรืออาจจะก็ไม่ต้องอยู่เล่นใกล้รถนะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือจุดหนึ่งที่เจอกันนะครับ ตอนนี้หลักๆยังมีแค่นี้นะที่เจอ ถามว่าเป็นปัญหาใหญ่ไหมสำหรับผมเฉยๆนะครับ ไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับ คืออย่างไอ้ตรงสายยางเมื่อกี้ถ้าเราไปดูแล้วมันไม่โดนก็ไม่เป็นไรก็รอดไป เห็นในกลุ่มบางคันตรงนี้ไม่มีเสียงก็รอดไปนะครับ แต่ไอ้ที่จับมือถือก็ติดเองนิดหน่อย ส่วนอาการสั่นของโช้คก็มีหลายๆคนบอกนะครับว่าให้ไปเซ็ตน้ำมันโช้คตรงนั้นก็เดี๋ยวรอนะครับ ผมรอกำลังดูโช้คหลังด้วยทำทีเดียวนะครับ โช้คหน้าโช้คหลัง ก็น่าจะดีขึ้น ทีนี้อีกนิดนึงที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจคือตัวนี้ครับ ตัวนี้มันโล่งไปหน่อยนะ คุณเห็นปลั๊กไหม แต่ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ก็ไม่น่าจะอะไรมาก ขี่ลุยฝนก็เขาอาจจะไม่เป็นอะไรนะ แต่ว่าตอนที่เราล้างนะครับ ใช้น้ำแรงดันฉีดเองที่บ้าน ต้องระวังตัวนี้ไว้นะ ผมเว้นไว้เลยว่าผมจะไม่ฉีดเข้าไป เพราะมีโอกาสนะ ที่มันถ้าพลาดมาสองฝั่งนะ โล่งเลยเห็นสายไฟนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่น่าจะเป็นอะไร อาการเฉพาะตัวนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกเป็นปัญหาเนี่ย จริงๆมันก็มีไม่เยอะอย่างที่บอกนะครับ แก้ไขง่ายๆ บางทีแค่ดูไม่ต้องแก้ก็ได้ ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ